หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต สอนเรื่อง สอนลูกศิษย์ หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เป็นพระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐาน ท่านสั่งสอนลูกศิษย์อย่างจริงจัง ตรงไปตรงมา และมุ่งเน้นให้เห็นของจริงในใจตนเองมากกว่ายึดตำรา คำสอนของหลวงปู่มั่นในการสอนลูกศิษย์มีดังนี้ ข้อที่ 1 เน้นการภาวนาให้เห็นจริง หลวงปู่มั่นสอนว่า ธรรมะไม่ใช่ของอ่าน แต่เป็นของปฏิบัติ ท่านเน้นให้ศิษย์ภาวนา เดินจงกรม นั่งสมาธิทุกวัน ไม่ปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์ ข้อที่ 2 ฝึกสติอยู่กับปัจจุบัน ท่านมักย้ำว่า สติเป็นของสำคัญ ถ้าสติไม่เกิด ปัญญาไม่เกิด ให้ลูกศิษย์เฝ้าดูใจตนเอง รู้ความคิด รู้ความเคลื่อนไหวของกายใจทุกขณะ ข้อ 3 ตรงไปตรงมาในการตักเตือน หลวงปู่มั่นสอนลูกศิษย์แบบไม่ประนีประนอม ถ้าเห็นใครเผลอ เห็นแก่กิน หรือประมาท ท่านจะเตือนทันที เพราะท่านเห็นว่าการเตือนคือเมตตา เพื่อให้ลูกศิษย์ไม่หลงผิด ข้อที่ 4 มุ่งสอนให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ให้ยึดถือร่างกาย ความคิด หรือแม้แต่ความสงบในการภาวนา ท่านมักกล่าวว่า อย่าหลงติดนิมิต อย่าหลงติดความสงบ แต่ให้รู้เท่าทันว่าทุกสิ่งเกิดแล้วดับ ข้อที่ 5 ใช้ชีวิตสมถะเป็นแบบอย่าง หลวงปู่มั่นถือวัดอย่างเข้มงวด มักอยู่ป่าอยู่ถ้ำ เพื่อฝึกตนเองและเป็นตัวอย่างแก่ศิษย์ สอนด้วยการทำให้ดูมากกว่าพูดให้ฟัง ข้อที่ 6 สอนให้พึ่งตนเอง ท่านบอกลูกศิษย์ว่า ครูบาอาจารย์ช่วยได้เพียงบอกทาง แต่เดินต้องเดินเอง การปฏิบัติขึ้นอยู่กับความเพียรและสติของแต่ละคน สรุป ธรรมะต้องปฏิบัติไม่ใช่แค่อ่าน มีสติอยู่กับปัจจุบันเสมอ ฟังคำตักเตือนด้วยใจอ่อนน้อม เห็นไตรลักษณ์ในทุกสิ่ง ครูบาอาจารย์ชี้ทาง แต่เดินเอง